สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับพวกเราชั่วโมงโฮม
รู
กลับมากันอีกแล้ววันนี้เราจะมาสังสรรค์กันทุกวันเลยนะ
ทุกวันจริงๆทุกวันศุกร์หรือไม่ก็วันเสาร์ก็วันนี้ก็วันเสาร์เราก็นัดกันมาอัปเดตชีวิตเนาะระหว่างอัปเดตชีวิตเราก็ต้องมีเกมสนุกสนานเล็กๆน้อยๆ
ทำงานเหนื่อยๆจิบน้ำเย็นๆ
เราก็ต้อง ทำงานเสร็จแล้วเราต้องมีเวลาแบบเขาเรียกอะไรเวลาผ่อนคลาย relax แล้วก็แบบเด็กๆอ่ะหมายถึงว่าต้องใช้เวลาแบบเป็นผู้ใหญ่มามากพอแล้วเราก็ต้องมีเวลาช่วงชีวิตแห่งความเป็นเด็กเพิ่มเข้ามานะ
ถูกต้อง
ใช่เราจะได้แบบคลายเครียดเนาะ
ที่ ร้านเป็นมิตรนะครับเป็นพื้นที่เล็กๆให้พวกเราวันนี้มีน้องเป็นมิตรมาด้วยนี่เห็นไหมตัวเล็ก
น้องเป็นมิตรจากร้านอะไรนะ
จากร้านเป็นมิตรครับผม
ร้านกาแฟเป็นมิตรชื่อดังย่าน
ยัง
นาคา
เดี๋ยวไม่
ดังเพราะว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง
เปิดเพลงเสียงดัง
อ๋อเจ้าของชอบร้องเพลงเสียงดังนี่ วันนี้เล่นเกมอะไรดีครับผมน้องตาล
ใครโป๊ะตาย SPYFALL
จริงๆเราบอกว่าจริงๆเราจะมีเกมหลากหลายใช่ไหมแต่ช่วงนี้เรากำลังฝึกเล่นเกมพวกนี้อยู่เราก็
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ระหว่างนี้ใช่ค่อยๆไปเราก็มือใหม่ในการเล่นเนาะ
กติกาเป็นยังไงครับเดี๋ยวทวนกติกาอีกรอบนึง
เราจะมีสถานที่นะครับในสถานที่ก็จะมีบทบาทคนแต่ละคนเนี่ยก็จะได้บทบาทของตัวเองเนาะคนที่มีบทบาทก็ต้องคอยตอบคำถามเกี่ยวกับบทบาทของตัวเองนะครับ
แล้วหนึ่งแก้ว
คนที่เป็น spy เนี่ยก็จะต้องทำตัวให้เนียนที่สุดนะครับตัวให้เนียนแล้วก็คอยหลอกถามอย่าให้ใครรู้อย่าให้ใครรู้ว่าแบบตัวเองเป็น spy เนาะถ้าเกิดว่า spy รู้ตัวว่าแบบสถานที่เนี้ยเป็นอะไรก็เฉลยได้เลยถ้าเฉลยถูก spy ได้คะแนนไปถ้าผิดก็คือศูนย์นะครับคนที่มี role นะครับถ้าเกิดว่ารู้ว่าใครเป็น spy แล้วรู้ตัวชี้ตัวถูกครับคนคนนั้นก็จะได้1คะแนน ประมาณนี้
นั่นเองเอาละ
เริ่ม
เข้าสู่เกมที่หนึ่งกันเลยครับ
โอ้ น้องตาลน้องตาลแล้วเหรอน้องตาลโดนเลยเหรอ
เอาแล้ว
เออไม่ชอบเลย
เอาแล้ว
ไม่ชอบ
ใครอยากชนะต้องอย่างนี้แหละ
เอายังไงเริ่มท่าทางก่อนปะ
เริ่มจากท่าทางได้เลยเอาไหม
อ่า
เอาเลย
เดี๋ยวทุกคน
ไอเดี๋ยวเอาแบบคำถามอื่นเอาเป็นคำถามก่อนดีกว่าแล้วท่าทางค่อยมา
ได้
ได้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 
สลับสร้างความแบบ
ได้ได้
ตื่นเต้นให้กับ spy
เอาใคร จะเริ่มถามก่อนมาโอนมาออกก่อนไหม
น้าสาวเลยดีกว่าคนแรกให้น้าสาวเป็นคนถามน้องๆก่อนเลยว่าใคร
อ่า โอเค โอเคโอเค
ในฐานะเป็นผู้อาวุโสอายุจะเกษียณอยู่แล้ว
โอ้โห
ไอ้นี่บูลลี่
บูลลี่ว่ะ
บูลลี่นี่หว่า
บูลลี่ว่ะ
บูลลี่อายุแต่ว่าเขาสามารถหลอกเธอได้นะ
เฮ้ย
เออ
ถามพี่
ต่อไปก็ได้นะ
ครับผม
ในโลของตัวเองอ่ะ มีหน้าที่ทำอะไร
คอย ปกป้อง คุ้มกัน
เฮ้ย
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 เฮ้ยจิ้งจกยังไม่เชื่อ
เห็นไหม ขนาดพูดเท่านั้นแหละ
จิ้งจกทัก
โอ้โหเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์มันอยู่นอกบ้านหรือมันอยู่ในบ้านวะเนี่ย
ไม่ทำท่าตั้งแต่ตอนแรก
หรือว่า
ถามน้องตาล
ไม่รู้จะถามอะไรหรือเปล่า
ถามน้องตาลก่อนเลย มันต้องมีชุดอย่างเป็นทางการไหมที่โลแห่งนี้
มี
มั่นใจด้วย
ยังไงบ้างอธิบายอธิบาย
ไม่ได้ให้คำถาม
อธิบาย
ไม่ได้
ให้ spy เขาจะได้รู้
มีชุดทางการ
ถามไม่รอบคอบถามไม่รอบคอบ
ถามพี่ตู่ค่ะ ในชีวิตจริงเคยไปสถานที่แห่งนี้ไหมคะ
เอาเลย
พี่ว่าทุกคนต้องไป
ทุกทีเลย
พี่ตู่ถามพี่แต่ สถานที่เนี้ย มันควรจะมีไหม
ก็น่าจะต้องมีนะ ก็น่าจะ
ควรจะมีควรจะมี
ควรจะมีอ่ะ
ควรจะมีอยู่ในโลกนี้
ควรจะมีอยู่ในโลกนี้
ถามพี่ออง
อยู่คู่สังคม
ครับผม
ในโลของพี่อ๋องพี่อ๋องเคยผ่านมันมาไหม
เฮ้ย
เคยผ่านมาครับ ถามพี่เอกสถานที่เนี้ย ในชีวิตจริงเราเคยไปด้วยกันไหม
เคย
เฮ้ย
โอเคโหวตเลยไหม
โอเค โอเค อ่ะ
เอาหาน้องตาล
อ่ะ
แถวเนี้ยในชีวิตจริงอ่ะ
แถวนี้ในชีวิตจริง
มีไหม
เท่าที่รู้คือไม่มี
เอาแล้ว
เท่าที่รู้นะ เท่าที่แบบว่ารู้ เท่าที่เข้าใจเอง
มันอาจจะมีอยู่ใต้ดินก็ได้
เข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้
ถามน้าสาวได้แหละ คนที่จะไปที่นี้ คนที่จะไปในสถานที่นี้แห่งนี้ได้อะ จำกัดความสูงไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
ความสูงไหมเหรอ
ก็ จำกัดนะ
ต้องถามต้องจริงๆแล้วถามว่าน้องทามไปได้ไหม
ว่า พี่แต่
ว่า
สถานที่แห่งนี้ พี่แต่
เออฉันก็ว่าพี่แต่
ตาแข็งก็เบาตาแข็งก็เบา
สถานที่แห่งนี้
พี่ลูกตุ๊ก
มีคนพลุกพล่านไหม
ก็พลุกพล่านนะ มันก็ถือว่าพลุกพล่านนะมัน ถามน้องตาล สถานที่ คิดว่า สถานที่เนี้ย อยากให้น้าสาวอ่ะเข้าไปเที่ยวเล่นไหม
เอาแล้ว
อยากให้น้าสาวว่าไปเที่ยวเล่นไหมอ่ะ
หมายถึงว่าวัยเกษียณอะวัยเกษียณ
ไม่ไม่เป็นไรคุณไม่ได้มีสิทธิ์ถามคุณไม่ได้มีสิทธิ์ถาม
น้าสาวน่าจะ
เสริมไหมเสริม
น่าจะเข้าไป ไม่ได้นี่ว่านะ ไม่ควรเข้าไปดีกว่า ถามพี่ตู่ค่ะพี่ตู่ถามพี่อ๋องให้หน่อยค่ะ
ผมไม่ใช่ผมเชื่อผม
จริงเหรอ
วันนี้พี่ตู่กินข้าวอะไรคะ
เอาแล้ว
ในชีวิตจริงหรือว่าในโล
เออ
เอาในโลอ่ะในโล
ในโรงกินหรูอยู่สบาย
ในโลกินหรูอยู่สบายอ๋อ กินหรูอยู่สบาย
กินหรูอยู่สบาย
นี่น้าสาวเขาเงียบๆว่ะฉันว่าน้าสาวนี่
ครับว่ามา
ทำตัวเป็น spy ตลอด
ถามแบบคำถาม specific เลยก็ได้จะได้รู้
ถามไม่ออกว่าในโลของพี่อ๋องอะ
ครับ
ทำอะไร
น้องตาลอาจจะรู้แล้วก็ได้
สั่งโหดเยี่ยม
แน่แน่
สามคำให้สามคำ
ขนาดผมปกป้องแล้วนะ นี่มันมีคนสั่งอีก
ถามพี่ตู่แหละ
เอาเลย
ไม่ได้
ไม่ได้
น้องตาลนี่ถามน้องตาล
ถามมิมิดดีกว่า
เฮ้ย
นี่จะเอาเปลี่ยนเลยได้ไหมเพราะว่ามีคำถาม modify ไปแล้ว
น้าสาวดิน้าสาวมันตามันแข็งไง
ไอ้นี่ชี้นำจัง
ถามน้าสาวดีกว่าถามน้าสาวดีกว่า
น่าจะรู้แล้ว spy รู้แล้วเนี่ยว่าคือใครว่าคืออะไร
เคยไปสถานที่นี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
แต่ฉันว่าไม่ใช่น้าสาวฉันว่าน้องตาลแหละแต่อาจจะรู้แล้ว ไม่ใช่
ถามไปเลยถามไปเลย
ถามฉันเออถามฉันนะ
ถามเธอนะ
เอาได้คำถาม
อีก5 วินะ
เดี๋ยว
ถ้า spy จะต้องจะเฉลยก็ต้องเฉลยแล้วนะ
คำถามสุดท้ายอันเนี้ยค่ะ
เอาคำถามสุดท้าย
ถามว่าในชีวิตเนี้ยก็คือคนเรียกอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจ
เรียบร้อย
อะไร
ไปไม่ถูกเลย
ในชีวิตนี้ในชีวิตนี้ในโลจริงใช่ไหมในโลจริงหรือในชีวิตจริง
ในชีวิตจริง
เนี่ย เคยไปสถานที่แต่ว่าเคยไปทำสถานที่แห่งนั้นไหม
ถ้าถ่ายงานอะเคยเออถ้าถ่ายงานอะเคย
เอาไง spy ยกมือไหม
ไป
9 8 7 6 5 4 3 2 1
เฉลยด้วย
หมดเวลาอ่านเอาไง
โอเค
น้องตาลไม่ยกมือนะ
เราโหวตนะ
ไม่ยกมือ
หนึ่งสองสาม
น้องตาลสอง
ตามสองและสามสอง
พี่แต่
เมื่อกี้ใครเนี่ยเมื่อกี้
น้าสาวน้าสาว
พี่ตู่หนึ่งพี่แต่หนึ่งเออ
ใครคือ spy
ถ้า
ทำท่า
1 2 3
สาวแน่เลยว่า
เอาใครทำ
ดิ้งดิ้ง
เปลี่ยนเลย
เนียนเนียนเลย
พี่แต่เราโดนหลอก
เคยไป
แล้วไม่เป็นคำถามแสดงว่าเดาถูกแต่เธอเห็นตัว
ไม่เห็นอะไรเลย
คิดว่าสถานที่นั้นคือ
คือ
คือ
ที่
คืออะไร
เดี๋ยวให้ขอนึกข้อมูลก่อน
โอเคเอาเราดีเอาเรามีได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง
โลตัวเองทำอะไร ต้องเป็นคนปกป้องคนอื่น
เห็นไหม
ปกป้องคนอื่น
ทำไมถึงพูดว่าปกป้อง
เออทำไมถึงพูดปกป้อง
ไม่รู้กูเดา
มึงมีแม่ซื้อมาเนี่ย
กูเดา
อะไรวะ
เอ้าไอ้เขาปกป้องมันกว้างนะสมมติว่าเป็นแบบ produce เป็นอะไรแบบ
พ่อแม่คงคา
เอออะไร
เป็นอะไรก็ได้อะไรก็ได้
บอกว่าดุร้ายนี่อาจจะเป็นฝั่งแบบลูกค้าหรือว่าฝั่งเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยชี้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 แล้วสาวไม่ควรไปมีคนพลุกพล่าน
คำตอบสุดท้ายภายใน5 วินาทีนี้
ไปกับ
หนึ่ง
ว่าเหี้ย
สอง
มหาลัย
3 4
มหาลัย
อะไรวะเจ้า
แอร์แดนหมดเวลา
ไป
มีนะครับ
เป็นอะไรเผาเป็นคำตอบที่
ผิดครับ
เดี๋ยวให้ทุกคนทำท่าของตัวเองก่อนแล้วกันแล้วลองดูว่าค่อยเฉลยว่าคืออะไรของเราก็คือเป็นใส่หูแล้วก็ไว้ตรวจเช็คร่างกาย เช็คร่างกายรู้ยังรู้ยัง
นี่ค่าเทอมของตารู้เลยอ่ะของละสาม
ขับรถ
สวนสัตว์เหรอ
อันนี้เป็นอะไร
โรงพยาบาลไอ้ทหารอะไรเกี่ยวกับทหารรปภ
โอเคนะคะ
อันนี้จิ้มจิ้มชี้สั่ง
โหดด้วยโหดโหด
โหดด้วยอ่ะ
ผมเหรอยืนตึงๆเลย
ยืนตึงๆเหรอยืนอย่างนี้
เหี้ยใครวะ
ไงอย่างนี้
ต้องเกี่ยวกับทหารแน่
นั่นก็คือ
ค่ายทหาร
แต่ไม่แต่ตาเลยสงสัยไม่ตู่ว่าเป็นผู้หญิงมีด้วยเหรอในนี้ไม่รู้ไงว่ามีผู้หญิง
อะไร
อะไร
ทหาร
มีหมด
มี
แต่ว่าแค่ไม่มีตำแหน่งใหญ่
อาจจะไม่
อ้าวมาโอเคสรุปเมื่อกี้ยังไงนะ
เมื่อกี้ทุกคนก็คือ
ไม่มีใครได้คะแนน
ไม่มีใครได้ไป
มาเกมที่
เอ้ยจริงๆถ้าใครจับไม่ได้เลยน่าจะได้1 คะแนนนะ spy อ่ะเป็นรางวัลปลอบใจอ่ะ
มันปลอบใจ
นะเพราะว่ามันแบบให้ความเก่งของ spy อ่ะ
ได้
ได้นะได้นะ
ให้เลยไหมล่ะให้เลยไหมล่ะ
ให้เลย
เปลี่ยนกติกา
เดี๋ยวใครชนะ
แต่ว่า
เอาท่าปะ
เอาท่าก่อนเลยดีกว่าครั้งนี้
อ้าวมาคราวนี้
ท่าด้วยเหรอ
เอาหนึ่งสองสามท่าเฮ้ยพี่แจ๊ทำไมท่าเดียวกันล่ะ
ท่าเหมือนกันอีกแล้ว
เออ
นี่มาอีกแล้วนี่ไม่ทำท่าเลย
เออ
นี่กาแฟละนี่กาแฟ
อะไรวะ
นี่หนึ่งในสองคนนี้แหละเชื่อเถอะ
ฉันว่าฉันน่าจะรวย
เพราะ
ฉันน่าจะรวยกว่าฉันสามารถเบ่งได้มากกว่าเธอ
ถ้ามันไม่ชัดเจน
ฉันเบ่งได้มากกว่าเธอ
ถ้ามันไม่ชัดเจน
ฉันเบ่งได้กับทุกคนในวงอ่ะ
เบ่งได้ไหมเบ่งได้ไหม
ปวดท้องเหรอ
เบ่งได้ไหม
ไม่เบ่งไม่ปวด
มือนิดหน่อย
แต่ท่าเนี้ย
อะไร
อ่า
โรนลโดโรนลโด
อ๋อเล่นบอล
สไปเดอร์แมนป่ะ
เล่นบอลเหรอเริ่มจากพี่เหยียบก่อนเมื่อกี้เกมที่แล้วพี่เหยียบเล่น
เออ อ่า ถามตู่เลย
เอ้า
เออ
ถ้าเหมือนกันต้องถามสองคนนี้บ่อยๆเนี่ยถ้าทำที่ทำท่าเนี่ยในโลคุณเนี่ย
อืม
ทำอะไรอยู่ ตอนเนี้ย
ทำอะไรอยู่เหรอ
สามารถบอกได้ไหมทำอะไรอยู่
ยืน
อ่าฉันรู้แล้วอาจจะคล้ายอันนี้อาจจะคล้าย
เฮ้ย ดู
อ่า
กันมันหมายถึงคล้ายอ่ารู้แล้วรู้แล้ว
ได้เหรอจริงเหรอ
ใช่ใช่
ท่าเดียวกันฉันรู้แล้ว
ก็จริงก็จริง
ถามพี่แต่
อืม
ว่าสถานที่แห่งเนี้ยบนโลกใบนี้มีอยู่จริงปะ
รู้ทันทีแหละว่าเป็น
จริงๆก็เออใช่อาจจะมีแต่เราไม่รู้ก็ได้นะอาจจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทย
เราไม่รู้นะ
อาจจะแบบเราแบบอาจจะอยู่บนที่ไหนสักแห่งเราทำน้าสาวยายดาว สถานที่แห่งนี้คุณเคยไปไหม
ไม่เคยไป
เฮ้ยทำไมอ่ะระดับนี้อ่ะ
อ๋อ
นี่ยังเคยไปไหม
เลย
ระดับนักสาวแล้ว
อ๋อ
ไป
บ้าจริงเปล่า
ไม่เคยไปเลย การงานสงสัย
ยิ้มหวาน
ถึงหวานมาเลย
ในโลเนี้ย
ในโรใช่ไหม
ในโรในโร
ในโลนี้นะ
อ่า
ย้ำย้
ในโรของตัวเองนะ
อืม
อ่า
ก็คือเราทำอะไร
ทำอะไรเหรอเป็นผู้มาเยือนอะ
อ่า
อ่า
ถามพี่เยบ
เอา
เออฉันก็ว่าพี่เหยียบแล้วว่า
น้องทามไปที่นี้ได้ไหม
ยังไม่ถึงวัย
ไม่ถึง
ำไป
ไม่ถึงวัย
<laughs> ยังไม่ถึงวัย
เออยังไม่ถึงวัย
ต้องรู้จักตัวก่อน
ใช่มันต้องมี มันต้องสะสมก่อน ถามแต่ก่อน ในโลกของคุณเนี่ย
ไม่ใช่ฉัน
ไปที่นี้แล้วมันสามารถไปนอกโลกได้ไหม
ใน
ในอะไรที่
สามารถ
นอกจากจะไปที่นี้อะ
คุณมีอะไรที่คุณมี
เออ
ไปนอกโลกได้ไหม
อ๋อได้ได้ก็บอกแล้วว่าผม
อะไร
อ่า
แบบ
เบงไง
อ่า
เบ่งได้ไปแบบเออไป
พุ่งทะยาน
มันแบบอย่างเงี้ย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 
พุ่งทะยานเอาอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้
อ่า
ผมมีเงินอ่ะผมมีเงิน
โอเค
คนมีเงินว่ะ
ผมขอถามออง
ครับผม
อ่า
ในโลกของคุณ
อืม
มันจะรอดกัน
ต้องใช้จ่ายเยอะไหม
ไม่ต้องเลยผมอยู่ประจำ
อ่า
อ่า
จะรอดกลายเป็น spy ได้กี่น้ำวะเนี่ยฮะ
เออ เออ
กลัวตัวน่าสงสาร
ถามพี่ตู่ดีกว่าถามพี่ตู่ดี
เออเจ
เออจริงนะ
กว่าถามพี่ตู่ดีกว่า
เพราะว่ามีคนกอดอกอย่างนี้สองคนสอง
ไม่สน
ไม่
ที่
คนนี้แหละ
แต่ว่าความหมายสื่อคนแล้วเบ่งเหมือนกันอีกต่างหาก
สถานที่แห่งเนี้ย มันน่าจะมีสนามบิน
มีสนามบินเลยเหรอ
เออ
อ่ามันน่าจะมีไหมเอา
ขนาดนั้น
มันน่าจะมี
จริงๆก็น่าไหม
สนามบินเหรอ
เออ
ถึงขั้นสนามบินไม่น่าจะมีนะสนามบินอะ
อืม
อืม
ระดับนี้นะ ระดับแบบ
แบบนี้แหละ
ระดับนี้ไม่มีอ่ะ
อ่า พี่ตูถามใคร
ใช่ ถามเหยบ
ใช่ใช่ใช่มันไม่มี
ไปสถานที่แห่งนี้ต้องเอาดาบไปปะ
เอเวนเจอร์
ไม่ใช่ฉันว่าเธอนั่นแหละฉันว่า
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ก็บางคนก็อาจจะเอาไป
อ่า
บางคนก็อาจจะไปเพราะว่าบางที
เอาอะไรไปนะ
ดาบ
ดาบดาบดาบ
ใช่
เนี่ยเก็บข้อมูลอยู่ไม่ถึงถามแล้ว
บางคนก็อาจจะเอาไป
นี่
อย่างผมเนี่ยถ้าไปกับเขาเราต้องเอาไป
สถาน
อุปกรณ์อย่างเงี้ย
เป็นตำรวจเหรอ
เออ
เอ๊ะแต่กูรู้แล้วว่าคืออะไร
ถามน้องตาลในชีวิตจริงเนี่ย
ในชีวิตจริง
อยากไปไหมสถานที่อย่างนี้
โอ้อยากไปสิ
ประเทศไหนประเทศไหน
ไม่รู้ว่ามันมีที่ไหน
มันไม่มี
เฉลยครับผมเป็น spy ครับ
เฮ้ยอะไรวะ
ครั้งแรกครั้งแรก
ไม่แต่แบบพูดก่อนไงพูดก่อนว่าอยากเป็น spy ก็เลยมีทฤษฎีว่าต้องเป็นพี่อ๋องแน่
แม่ง
แล้วรีบดูเวลาด้วยนะต้องรีบดูเวลาด้วยนะ
แล้วก็ตอบคำถามแบบไหลเรื่อยๆนะ
แล้วไปตอนแรกไม่ค่อยมีคนถามเขาด้วยนะ
Information gathering ยิ่งเห็นท่าเหยียบยิ่ง confirm เห็นท่าแปลยิ่ง confirm
เออ
ท่านี้เหรอ
กูเนี่ยเศรษฐีแบบฟุ้งเป็นแบบนักสู้
อ่ะคิดว่าสถานที่นี้คือที่
เกาะของมหาเศรษฐีเกาะลับของมหาเศรษฐีชัวร์เนี่ยน้องตาลอยากไป
กูอาจจะเป็นสนามฟุตบอลโลกก็ได้
ใครๆก็อยากไปแล้วแถมน้องทามยังไปไม่ได้เพราะอายุไม่ถึง
โอเคงั้นคำตอบสุดท้ายของคุณอองสถานที่นี้คือ
เกาะลับของมหาเศรษฐี
เป็น
คำตอบที่
ถูกต้อง
เอาเฉลยไหมว่าใครเป็นอะไร
เขาเป็นแขก VIP
VVIP
เชฟส่วนตัว
ทำอะไรเชฟทำอะไร
เนี่ย
อะไร
เห็นหน้าสาว
นึกว่าคนกาแฟ
เห็นท่าน้าสาวด้วยเมื่อกี้
นึกว่าคนกาแฟ
เป็นนักข่าวปลอมตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำยังไง
เออแต่เนี่ยงง
ปลอมตัวไง
ตอนแรกคิดว่าเป็นนักร้องคิดว่าเป็นนักร้อง
ก็คือแบบว่ากำลังสัมภาษณ์แรกนะให้สัมภาษณ์
คิดว่าเป็นนักร้องในงาน
เก่งๆโยกโยก
แล้วเป็นอะไรตกไปเลย
เนียน
เป็นเจ้าของเกาะ
อ๋อ
มึงเป็นใครดีวะ
กูเป็นบริการด
อ๋อกูคิดว่าเป็นนักระบำกระบองมีฟี่ด้วย
กูชักดาบมาเลยกูไปฟัน
ตอนนี้ก็คือมีมิดได้1คะแนนแล้วก็มีออกได้2คะแนนนอกนั้นโบ
โดนหลอก
เอาละเกมนี้กูต้องมี2คะแนนนะ
เฮ้ย
จะได้เป็นแชมป์ของเกมนี้
คุณอยากเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวต้มคืน
เอาไปไปไปมาเย็บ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 
เราเริ่มจาก
ท่ารอบเนี้ย
ท่าได้
หนึ่งหนึ่งสองสาม
เป็นเลยตุ๊กจิ้งจก อีนี่เป็นจิ้งจกเหรอ
เอ้ยไอ้หงองท่าธรรมดาว่ะ
เอ้าเหมือนกันอีกแล้วอ่ะกูก็เหมือนกัน
เราก็เหมือนกัน
เหมือนกันอีกแล้ว
ถามพี่ตูดีกว่า พี่ตูในโรพี่ตูอะ เจอคนเยอะไหมอ่ะเจอคนเยอะไหม
เยอะ เยอะมาก
เยอะมาก
หนูถามน้าสาว
สาวชัวร์
เนี่ยแล้วเนี่ย
เขาได้สงสัยทุกเกมอะ ไม่มีเกมไหนไม่น่าสงสัยเลย
สถานที่แห่งเนี้ยต้องไปทุกวันไหมคะ
หมายถึงว่าไปทุกวันไหม
ใช่
ไม่นะ
ไม่
เฮ้ย
ถามพี่เลย
2 คะแนนผมรออยู่นะ
ไม่
แสดงว่าเป็น
ครั้งแรกก็หลอกได้อะ
เออ
หลอกได้อะ
ในชีวิตจริงอ่ะเคยไปไหมสถานที่แห่งนี้
เคยนะ เคยไป หลายๆคนก็จะเคยไป
ต้องมีปะ
ต้องมี
หลายๆคนต้องเคยไปหลายๆคนต้องเคยไป เอาถามน้องตาล ในชีวิตจริงเนี่ย เคยไป เข้าห้องน้ำที่นี่ไหม
เคย
เอาแล้ว
จริงเหรอ
เอาแล้วเห็นไหม
ถามพี่ตู่ค่ะ เคยไปสถานที่แห่งนี้ไหมคะ
เคยค่ะ
มันปื้ม
พี่ตูต่อได้เลย
เดี๋ยวถามพี่แต่ พี่แต่อยากไปอยู่ที่นี่ไหม
อยากค่ะ พี่อ๋องดีกว่าเผื่ออาจจะเป็นซ้
ครับผม
ำพี่อ๋องคิดว่า
ไม่รู้
สถานที่แห่งเนี้ย
ครับผม
มีหนังสือไหม
ผมว่ามีนะผมว่ามี มันอาจจะเป็นเฉพาะทางหน่อย
โอเค
ถามน้องตาลเนี่ยในโลน้องตาลเนี่ยอิสระไหม
อุ้ยในโลเหรอ
ในโลอ่ะ
จำกัดดีกว่า
ถูกจำกัด
ไม่ได้ก็ไม่อิสระ
โอเค
ข้อมูลอยู่
ถาม น้าสาว
เออตาแข็งตรงนี้
เมื่อกี้บอกว่าตามโลอ่ะไม่ได้ไปทุกวัน เราต้องทำงานทุกวันไหม
หมายถึงว่าในโล
ใช่ไหมในโลในโลในโล ไม่ทำงานทุกวันด้วย
เคย ไปถ่ายทำงาน
เคยครับผม
ไม่รู้เลยว่าจะ
เอา
เอา
ให้ฟังให้จบคำถาม
ครับผม เป็น spy ต้องตอบเร็ว
เกลียด
สถานที่อย่างเงี้ยคุณเคยไป ทำงานไหม
ในชีวิตจริงใช่ไหม
ชีวิตจริง
เคยไป หลายครั้งอยู่ ถามแต่ ในชีวิตจริงเนี่ย
ชีวิตจริงนะ
ชอบไปอ่านหนังสือที่นี่ไหม
เราคนหนึ่งเราไม่ไป
อ้าวทำไมอ่ะมีที่พักผ่อนหย่อนใจนะ
เรื่องของเรา
เรื่องของเรา
มันก็ชิลได้นะ
คิวได้
เออ
พอถาม
ประมาณ
น้าสาว
ว่า
คิดว่าสถานที่แห่งนี้มีการละเล่นกระต่ายขาเดียวไหม
เอาแล้ว สถานที่อะไรวะมีสถานกระต่ายขาเดียวด้วย
ไม่มี ไม่มี
เอ้า
เฮ้ย น้าสาวไม่ได้
ใช่ชัวร์
ไปนะสาวถามต่อนะไป
ถาม คุณนิด
ครับผม
คุณนิดแน่เลย สถานที่แห่งเนี้ย
ครับ
คุณคิดว่าคนเยอะไหม คนเยอะปะ
30 วิแล้วนะจะเฉลย
มันก็เยอะนะ มีเรื่องราวให้เยอะตลอดเวลา เอาหาน้องตาล สถานที่เนี่ย ไปกินข้าว มีร้านข้าวอร่อยๆเยอะ
หุยร้านข้าวเหรอ ไม่ค่อยมีอ่ะ
แต่ว่ามีให้กินไหม
มี
เอา
ถามไม่ถูก
แล้ว
หมดเวลาแล้ว spy หมดสิทธิ์แล้วนะครับ
spy หมดสิทธิ์แล้วครับ
หมดแล้วนะหมดแล้ว
เอาละ
สงสัยใครกันบ้างอ่ะสงสัยใคร
นี่เลย
เราก็ว่าสงสัย
ถาม
ตอนแรกสงสัยน้าสาวกับพี่เอมแต่ว่าคำถาม
นี่สงสัยพี่ตู่
เฮ้ย
ถ้าชี้ผมมา5 คนแล้วชี้ผิดนี่คือผมได้1 คะแนนนะ
เดี๋ยว
ไม่ชี้ทั้งวงชี้มาคนเดียวอ่ะ
งั้นเรามาชี้เราต้องชี้ก่อนแล้วก็
ชี้ก่อนแล้วเฉลย
ใช่
คิดว่าใครเป็น
spy
ออกตัวนี้ไม่ใช่นะใครเป็น spy ชี้ไปตรง
1 2 3
ท่านแน่ นี่ยังไงคนนี้ชัวร์ คนนี้
นี้มีใครบ้างนะเย็บ
พี่เอฟ
ใช่
น้าสาวสอง
สรุปว่าตอนนี้ทุกคนคิดว่าพี่เอฟเป็น spy งั้นเดี๋ยว spy เฉลยว่าตัวเองว่าใครเป็น spy นะ มาแล้วพร้อมกัน1
2
3 I'm a spy
เฮ้ย ทำไมวันนี้เราโดนหลอกกันหรอ
แต่ยังไม่รู้ว่าอะไร
มึงก็ทำตัวเราใส่เกิน
แล้วพี่แต่ทำเนียนว่าเราต้องเปลี่ยนเรื่องไปก่อนด้วยนะ
เดี๋ยวดูนะ
แล้วคำตอบ
เราต้องเปลี่ยนเรื่องไปอ่านหนังสือ
แล้ว
แต่คิดว่าคำตอบก็คือ เรือนจำ
เป็นคำตอบที่
เอาแล้วสาว
เฉลย
ที่อะไร
แต่ สถานีตำรวจเหรอ
สถานีตำรวจครับผม
แล้วเอ้ยเรือนจำหรือสถานีตำรวจมาเฉลยโลกันว่านี่เป็นอะไรบ้าง
พยาน
พยานพยานเอาให้ถูกไปแล้วครับ นักสืบอ๋อ
โอเค
ผมเป็นนายตำรวจผมเลยทำท่านี้ไม่ได้ผมต้องทำท่าแบบยืนแอค เขาทำท่านี้รู้เลย
นี่ทำท่าแบบนี้
เป็นผู้
ต้องหารู้เลยอยู่ในห้องขัง
เป็นอะไร
ฉันทำไม่ถูกว่า
ทำได้
เป็นญาติของผู้ต้องหา
แล้วเธอทำยังไงทำยังไง
ของไปเยี่ยม
ซื้อ
ของไปเ
แต่จริงๆเราก็เฉลยตั้งแต่แรกแล้วเราอยู่เฉยๆไง ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ใครมีใครไม่มีใครมอง
โอเคสรุปคะแนนก็คือ
พี่แบร์ได้
ได้1คะแนน
ใครเล่นอย่างไรนะ
ก็หลอกได้ไง
อ๋อหลอกได้ทุกคน
เกมไป สรุปในเกมนี้จบไปแล้ว3เกมพี่อ๋องคือผู้ชนะเย้ นี่เป็นการเป็น spy ครั้งแรกของพี่อ๋องแล้วก็
ประสบความสำเร็จ
ใช่
วันนี้ไม่เดี๋ยวคนเรียนการแสดงมานะ
จบแล้วเกมนี้
ได้
ก็อย่าลืมรับชมรับฟังนะครับก็ฝาก subscribe ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับที่รายการชั่วโมงโฮมรูมนะครับผม
โอเคได้
เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ